แล้วก็สวัสดีนะครับผมกับพรานไนท์คนเดินป่าครับผมนี่ เบ็ดวันนี้มาเยอะเลยครับผม เมื่อคืนจับเขียดได้ยี่สิบสามสิบตัวได้มั้งครับผม นี่เขียดอยู่ในถุงแต่เมื่อเช้าใส่ทิ้งไว้หลังนะผมเขียดมันไม่ตายนะ ดูโดนหรือเปล่า โอ้ยโดนนะผมนู่นตายเลย อุ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ <laughs> เอ๊ะเป็นไง โอ้ใหญ่ด้วยครับผมนี่ ติดพันตายแล้วผม เป็นไงเป็นไงติดจากก็เมื่อไรแล้วไม่รู้แต่เมื่อเช้านี้ผมไม่ได้เก็บนะผมมันเขียดมันยังไม่ตายก็เลยปล่อยทิ้งไว้แล้วไปเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนนะผม ก็ โอ้โห เหงือกซีดไปแล้วเดี๋ยวไปทำมะเกลือครับผม <laughs> ติดตายห่าแล้วผม อันนี้เสียบทิ้งไว้มาหวานเอมาเช้านะผมมาเช้าเขียดมันไม่ตายก็เลยเอาปักไว้ อยู่ไกลถนนก็ขออภัยนะผมเสียงรถอาจจะดังๆหน่อยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้นะผมเป็นเขียดนะผมเนี่ย นี่ฮะ ปักที่ไม่ได้หลายคันอย่างนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวจะ เอาลงทีเดียวเลยนะผม <laughs> นี่ฮะ นี่เขียด เมื่อกี้จัดประตวงแล้วผม <laughs> แก้แค้นสามหลังนะผมในนาข้าวนะ <laughs> นั่นมีลูกคอกเลยครับผมนะจุ๊ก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 นะ นั่นเดี๋ยวจะปัก ตรงหัวนู่นสักหลังแล้วก็ ตรงมุมนี้หลังนะผม แก้แค้นนะผม เมื่อคืนเมื่อคืนสี่หลังไม่โดนเลยครับผมแต่กัดเกือบทุกคันเลยนะผม มัน ชอบพันกอข้าวหลุดนะครับผม นี่การใส่เบ็ดก็อย่างนี้ผมอันนี้เป็นเขียดซ้ายนะผมเนี่ย เนี่ยบางคนก็เรียก เขียดอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกเขียดซ้ายนะเนี่ยเหยื่อ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมใส่ไว้สามหลัง เนี่ยฮะตรงนี้ นู่น แม่ลูกคอกมาแล้วผมนะตรงนั้นนะ เมื่อวานใส่เดินใส่หนูเห็นปลามันวิ่งก็บูดูดูเลยผมมีเห็นสามสี่ตัวตัว เนี่ยเครื่องเครื่องแขนผมนะครับผมก็เสียงเครื่องเสียงอะไรอาจจะดังหน่อยนะครับผมต้องขออภัยนะ อันนี้ใส่ไว้นะผมนู่นแต่ฝั่งนู้นติดแล้วครับผมนะนะตรงมอไซค์ผมนะครับผม ตรงว่างเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปปลดนะผมเดี๋ยวไปใส่ฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนทำให้หลุดซะก่อนนะครับผม นะฮะนะ ตรงรถนะครับผม ตรงนั้นนะติดแล้วครับเดี๋ยวนะนู่นนาแกก็ใส่แล้วนะ มืดๆนะ <laughs> หมานหมานหมาน ฝนจะตกอีกแล้วนะนะ ไปครับผมพอ ได้มาตัวครับผมที่มาปักทิ้งไว้เมื่อเช้านะผมเขียดมันเหลือก็เลยเสียบทิ้งไว้ครับโดนเฉยเลย อันนี้เบ็ด เหลืออยู่สามหลังนะผม เขียดหมดแล้วครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับผม มืดแล้วโหฟ้าร้องเงี้ยที่ถ่ายฝั่งนู้นให้ดูนะผมว่าป๋าติดนะผมหลุดไปแล้วครับผม เนี่ยก็เมื่อกี้ผมเดินไปจับเขียดมานะผมอันนี้น้าแกฝากแล้วแกเอาไส้เดือนฝากแล้วเดี๋ยวถอนให้แกนะผมติดปลาหมอตัวไง ผมยังไม่ได้ไปดูเบ็ดเลยครับที่พานายไปจับเขียดมาผมนี่ ก็ กัดหลายคันนะผมไม่โดนปลาเลย คันนี้ก็หลุดอีกมั้งเนี่ย หลุดประจำเลยผม ไอ้ใส่เหยื่อนะผมก็ผลปรากฏว่าไม่ได้เลยนะผม ในกระสอบนี้มีแต่เขียดนะผม เดี๋ยวว่าใส่ต่อพรุ่งนี้นะผม มันก็กัดอยู่นะผมเนี่ย แต่ว่ามันไม่ติดนะผม เดี๋ยวเช้ามาลุ้นกันนะผม เราจะได้ตัวหรือเปล่า ว่าจะไปยามเบ็ดนะครับผมเช้านี้ไปไม่ได้แล้วครับผมโอ้โหฝนตกระหึ่มระห่ำเลยรอฝนหยุดนะผมทำกับข้าวไปเลยฮะ เดี๋ยวจะลู่ไก่นะผม แต่ดีพริกแห้งหมดนะผมเอาพริกสดแทนเลย ลูไก่นะผมนะฮะระหว่าง รอฝนหยุดตกนะผมนี่ไก่เหลืออยู่สี่นะครับผม นี่ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผมลู่ง่ายๆเลยเดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็นี่ครับผมกะทิพริกกำลังคั่วอยู่นะผม ไปเดี๋ยวขออนุญาตตำกันนะเดี๋ยวเผื่อฝนหยุดจะได้รีบไปนะผมก็ตอนนี้ไก่สับเสร็จแล้วนะผมแล้วก็พริกกระตำเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะ แต่ยังไม่ได้ลู่นะผมเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดก่อนฮะแล้วค่อยกลับมาทำกินกันนะครับผม <laughs> ก็ดูท่าแล้วคงไม่หยุดง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมไปเก็บเลยนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเดี๋ยวมามาถ่ายดูที่บ้านพอแล้วผม <laughs> ฝนตกแรงครับก็ผลงานเช้านี้นะผมพอได้กินเนี่ยฮะนี่ปลาช่อน <laughs> พอได้ต้มครับผม เนี่ยช่อนสามตัวแล้วก็ตัวตัวน้อยตัวครับผมแล้วมีกบมาตัวนะผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วผม <laughs> ฝนตกครับผมนี่ยังไม่หยุดตกเลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับหั่นไก่ไปมาเช้านี่ผม